คู่นี้ก็น่าดูนะ
ครับผม
แล้วก็ 99 เจอ 95 ปิดท้ายด้วย
แต่คู่ 91 เจอ 93 นี่ไม่น่าดูหรอกครับเพราะว่า 91 นี่รู้สึกว่าตัวจะเต็มบึ๊บเลย
<laughs>
วันพิสก้าดูครับแฮ่
นี่ โอ้โหท่านประเสริฐเอาแล้ว นี่ครับ
มาตั้งนี่แล้ว
โอ้
โอ้ใส่
สนาม
ยเปิดใจได้อีก
กอยว่ะ
ไซลาบ
โอ้โหเล่นบอลกลับเล่นดีไปแล้วครับ
ใช่ครับกล้าเล่นโดยแล้วโอ้ดูครับกล้าเลยครับ
มาแล้วพี่คงเดช
โอ
ฝั่งข้วา
โอ้โห
ยทรงเดช
คงเดช
ทันเปล่า
ทันหรือไม่ทันด้วยทัน
ทัน โอ้
เอาล็อกมา
ด้วยล็อกแล้วล็อกเปิด
โอ้ โอ
โอ้โห
้
ไม่ถึงธนประเสริฐนะ
หายากนะครับทีมที่จะ สร้างความกดดันให้ 7-5 แบบนี้ครับ โอ้รับ โอ้ลุกเพลินๆเกมรับเป็นไง เกมรับเป็นไงโอ้โหให้มาตรงนี้สุดจัดเลยครับแล้วก็ยังไงโอ้ย
โอ้
โอ้
คว้าไปยัง
ยังอยู่
โอ้
อยู่
ยังอยู่อ้าวยังอยู่
ย
ยังอยู่
โอ้ยังอยู่
โอ้ย
แม่เหมือนเสียจังหวะแล้วครับผู้รักษาประตูครับแต่ยังมีมือซ้ายครับจังหวะนี้วันพิสก้า
อ่ะ โอ้
ใช่ครับนี่ครับบอกแล้วว่าถ้ามั่นใจเมื่อไหร่นี่กินหมดแจ็คยากครับ
ได้ส่วนแล้ว
อ้าวแล้วอย่างนี้ไงคงเดชล็อก
คงเดช
คงเดชกลับมาคืนโต๊ะกับทำไม โอ้โหยิง
ยังไง
ฉลอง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 
โอ้โห
โอ้ฉลองได้บอล
อุณหภูมิดูครับ
จังหวะสักครู่